อ่ะสวัสดีสมาชิกนะครับผมมา อาร์ ซี ไทยทุกท่านนะครับแหม ปีนี้นะครับ ก็จะได้เลิกนะครับได้เลิกกลับมาทำ autogyro อีกรอบนะครับผมหลังจากที่ทำไปแล้วน่าจะประมาณ ปีหนึ่งนะครับแล้วก็หยุดทำไปแล้วนะครับ ทำอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวปีนี้จะกลับมาทำไว้สัก สี่ห้า ลำนะครับ อ่าขั้นแรกนะครับที่ต้องทำก่อนนะครับ ต้องทำใบพัดก่อนนะครับผม เพราะว่าใบพัดจะเป็นอะไรที่ขั้นตอนเยอะนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมลองมาเยอะแล้วนะครับก็จะมานะครับ พาสมาชิกนะครับที่สนใจนะครับอยากจะทำเล่นเองนะครับที่บ้านนะครับ ผมก็พอจะเป็น guideline ให้ท่านได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ตอนนี้ที่ต้องทำนะครับหลักๆก็คือ ทำวัดอ่า ทำตัววัตถุดิบที่จะทำใบพัดก่อนนะครับ ก็คือไม้บอลซ่านะครับ โอเคนี่ไม้บัลซ่านะครับผม ไม้บอลซ่าเนี่ยมันจะมี ความหนากับความแข็งนะครับแต่ละแผ่นเนี่ย ไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ซึ่งหลักๆนะครับก็คือต้องเลือกนะครับอันที่มันนะครับ ตรงนะครับผมไม่โค้งนะครับ ถ้าโค้งมาเราจำเป็นที่จะต้องดัดให้มันตรงนะครับก็คือ การดัดง่ายๆครับแต่ต้องอยู่กับมันตลอดนะครับนี่ อ่า วางตากแดดเอาด้านที่ ด้านที่ มันโค้งนะครับ อ่าคิดว่าเป็นกระทะเนาะเอาด้านที่เป็นกระทะนะครับคว่ำลงนะครับมันจะงุ้มอย่างนี้เนาะ พอเดี๋ยวฝั่งข้างบนมันโดนความร้อนครับมันก็จะยืดตัวแล้วก็ตรงแหงนอย่างนี้ฉะนั้นเราต้องคอยดูครับว่ามันตรงหรือยัง นะครับถ้าตรงแล้วอ่านี้ตรงละสองอันเลยครับที่แรกโค้งก็เก็บนะครับเก็บ แล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ ที่ไม่โดนแดดนะครับผมเก็บก่อนอันนี้พอดีเลยนะครับ ไปทับกันไว้นะครับผมอ่าปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ไม้เนาะพูดถึงไม้บอลซ่าเนาะคราวนี้ไม้แต่ละน้ำหนักมีผลยังไงบ้างนะครับผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ไม้เบานะครับ ที่องศาเท่ากันนะครับ speed ใบนะครับไม้เบาจะขึ้นเร็วมากนะครับก็คือรอบ rotation มันจะเร็วขึ้นแบบวิ่งนิดเดียวมันก็จะหมุนตุ๊ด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 แล้วไม้หนักจะหมุนช้า แต่มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบก็คือไม้เบานะครับถ้าความเร็วลดหมดนะครับไม้เบาจะหยุดหมุนก่อน ไม้ที่มี น้ำหนักเยอะกว่านะครับอ่าให้สมาชิกเลือกเอานะครับว่าจะทำไม้เบาหรือไม้แข็งนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีประเด็นต่อไปอีกนะครับ ไม้เบาหรือไม้แข็งอันนี้ จบเรื่องไม้บันซ่านะครับอ่า พอจะตามทันเนาะถ้ามีอะไร อยากสอบถามก็ถามในหน้าเฟซนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงไว้ใน ในเพจ Mark สาม ดี Print กับ YouTube นะครับผม ต่อไปนะครับ ชายหน้านะครับผม เบสแต่ละอันมันจะต้องมีชายหน้านะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ไม้แข็งในการเป็นช่วยดะอ่าเป็นตัวช่วยในการดามให้มันแข็ง แล้วก็ให้คมในการตัดอากาศเนี่ยมันดีครับ ผมก็เลือกใช้นะครับ ไม้ อันนี้ไม้เป็นไม้เขาเรียกว่าไม้ฮิโนกินะครับผม ไม้ฮิโนกิเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็ไม่เสียรูปทรงง่ายนะครับนะมันจะตรงเลยนะครับ ประมาณกึ่งๆเส้นคาร์บอนเนาะมันจะตรงๆนะครับ เราก็ไปเลือกนะครับ ที่ร้านมันก็จะมีโค้งบ้างเหมือนกันนะครับ ผมให้สมาชิกเลือกเส้นที่ตรงที่สุดนะครับมานะครับ อ่า ท่อนหนึ่งจะประมาณตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับ ท่อนหนึ่งนี่ยี่สิบห้าบาทนะครับ จากแต่ก่อนนี่ท่อนละสิบแปดบาท ฉะนั้นอ่ามูลค่าของเครื่องบินก็ต้องขึ้นขยับตามครับ ไม้ขึ้นหลายอย่างนะครับ วัตถุดิบขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะต้องทำการนะครับ ติดชายหน้านะครับ เข้ากับไม้บอลซ่านะครับ โดยใช้กาวลาเท็กซ์นะครับ นี่กาวลาเท็กซ์ผมเลือกอย่างที่มันเป็นมีหลอดแบบนี้นะ เวลานั้นเราจะได้ เราจะได้นะครับ กรีดใส่ด้านหนึ่งนะครับปื๊ดแล้วก็ประกบนะครับ ประกบเข้าไปนะครับ อ่า ประกบเข้าไป ไม้บอนซ่าหนึ่งแผ่นหน้ากว้างสี่ยาวหนึ่งเมตร อ่ะหนึ่งเมตรนะครับ มันจะเหลือตรงนี้สิบเซน เราต้องไปหาเศษไม้มาเสริม อันนี้เราทำไว้ทีหลังนะครับ เราติดชิ้นใหญ่ไปก่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณ อ่ะ ไม้หนึ่งแผ่น ถ้าทำเบสนะครับ สามใบพัดไซส์ที่ผมทำเล่นเนาะ ทำขายด้วยนะครับ ก็จะได้สี่ใบนะครับ แต่มันจะมีใบฟากนี้ที่เป็นใบเศษนะครับ มันจะเป็นใบต่อของชายหน้า เราจะต้องแยกไว้ไปทำเบสอีกชุดหนึ่งนะครับ เราจะได้รู้ว่าเบสชุดนั้นเป็นเบสชายหน้าต่อนะครับ ซึ่งน้ำหนักมันอาจจะเท่ากันหรือว่าไม่เท่ากัน อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ผมจะเบรกคลิปไว้ประมาณหกนาทีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการน่าเบื่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาหนีบนะครับ ก็คือใช้แคมป์นะครับ เป็นตัวแบบนี้อ่ะแบบในคลิปเลยเนาะ เป็นตัวแคมป์หนีบนะครับ มันก็จะปลดได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็หนีบไว้นะครับ หนีบไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ กาวมันจะเซ็ตตัวนะครับ กับไม้ถึงค่อยถอดออกนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นอันที่ทำเสร็จแล้วอ่ะผมเอาไม้ดูครับ นี่นะครับ มันก็จะติดกันแบบนี้นะครับ เป็นชายหน้านะครับ แล้วเราก็จะเอาที่บันซ่าคัตนะครับ บันซ่าสไลด์นะครับ คัดเอาระยะตามที่เราออกแบบไว้นะครับ ของผมก็จะออกแบบไว้ที่ห้าเซนนะครับ ตลอดแนวนะครับ ห้าคูณห้าสิบ ก็จะตัดตรงนี้นะครับ ไม้หนึ่งแผ่นจะได้สี่เบส พอเพียงพอกับหนึ่งลำนะครับผม แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจ Mark สาม ดี Print ไว้ด้วยนะครับผม